สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้ 7 พฤศจิกายน 2025 เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน เป็นคำเตือนตรงๆจาก World Economic Forum หรือ WEF เลย เกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะกำลังก่อตัวอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คือทางประธาน WEF คุณ Bert Borgden นะคะเขาออกมาเตือนว่าโลกเราอาจจะกำลังมองข้าม 3 ความเสี่ยงใหญ่ ๆ ที่มันมีแววว่าจะกลายเป็นฟองสบู่ได้เลยนะคะ ก็คือมีคริปโต AI แล้วก็หนี้สาธารณะ
โหสามเรื่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วเขาก็ย้ำว่าอันนี้ไม่ใช่แค่คาดการณ์นะ แต่มันเป็นความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองเจาะทีละเรื่องกันดีกว่า เริ่มที่คริปโตก่อนเลย อันนี้ปกติเราได้ยินบ่อยๆ ว่าเป็นนวัตกรรม แต่ WEF เขากังวลตรงไหนเป็นพิเศษครับ
เรามากๆนะคะ แต่ว่ารายได้ที่แท้จริงหรือพื้นฐานมารองรับเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ บวกกับความผันผวนที่สูงปรี๊ดอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ WEF ก็เลยมองว่า เอ๊ะหรือนี่จะเป็นฟองสบู่ทางการเงินลูกใหญ่ที่มันเสี่ยงกว่าที่เราคิดกันหรือเปล่า
อือหือ
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องที่สหรัฐเขาเริ่มมีการสะสมบิตคอยน์เข้าคลังสำรองเชิงกลยุทธ์ด้วย อันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันค่ะว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยง หรือว่ายิ่งไปเร่งฟองสบู่ให้มันโตเร็วขึ้นอีก
น่าคิดมากครับ เรื่องพื้นฐานกับเรื่องท่าทีของภาครัฐนี่สำคัญจริง ๆ โอเค งั้นฟองสบู่ลูกที่ 2 AI อันนี้เราได้ยินแต่ด้านบวกเยอะเลยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนอะไรแบบนี้ แล้วจุดอันตรายมันอยู่ตรงไหนครับ
จุดนี้คุณ Borgden เตือนไว้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ คือเขามองว่า AI เนี่ยอาจจะเข้ามาทำลายตลาดแรงงานแบบเยอะมาก โดยเฉพาะกลุ่มพนักงานออฟฟิศหรืออาชีพที่ทำงานซ้ำๆอะค่ะ มีโอกาสโดนแทนที่สูงมาก
โห กระทบคนทำงานออฟฟิศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาถึงขนาดเปรียบเทียบว่าเมืองใหญ่ๆ เนี่ยอาจจะกลายเป็นเหมือน Rust Belt หรือเขตอุตสาหกรรมเก่าที่ซบเซาในยุคใหม่ได้เลย
อ๋อ เพราะงานสนับสนุนต่างๆ มันหายไป
ถูกต้องค่ะ งาน support งานแอดมินอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะหายไปเยอะ เขาชี้ไปที่การเริ่มปลดคนของบริษัทใหญ่อย่าง Amazon หรือ Nestle ว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นแล้วนะคำถามสำคัญก็เลยกลายเป็นว่า โอเค เราสร้างผลิตภาพเพิ่มขึ้นจริง แต่เราเตรียมแผนรองรับคนที่อาจจะตกงานจากเทคโนโลยีนี้แล้วหรือยัง
ภาพ AI สร้าง Rust Belt ยุคใหม่นี่ชวนให้คิดหนักเลยนะครับ แล้วฟองสบู่ลูกที่ 3 ล่ะครับ เรื่องหนี้สาธารณะ อันนี้เหมือนเป็นปัญหาเดิมๆ แต่ตอนนี้มันหนักหนาแค่ไหนครับ
ข้อมูลบอกว่าระดับหนี้ทั่วโลกตอนนี้นะคะ สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่ปี 1945 หรือคือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะ
โห สูงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาคือถ้าดอกเบี้ยยังสูงอยู่แบบนี้ แต่หนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย รัฐบาลหลายประเทศอาจจะต้องเจอทางเลือกที่ยากมากๆ คือระหว่างต้องลดงบประมาณแบบสาธารณสุข การศึกษา หรือจะพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งอันนั้นก็เสี่ยงเงินเฟ้อหนักเลย หรือกรณีแย่สุดก็คือผิดนัดชำระหนี้ไปเลย
ซึ่งกระทบความน่าเชื่อถือเต็ม
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะคะ แต่มันคือความสามารถในการควบคุมอนาคตของประเทศเลยค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง 3 เรื่องนี้มันไม่ได้แยกกันอยู่เลยนะครับ มันเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้างครับ คริปโต AI หนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต หรือแบบที่เขาเรียกว่า perfect storm อะค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะ คือ AI ทำให้คนตกงานเยอะขึ้นใช่ไหมคะ รัฐก็ต้องใช้เงินช่วยเหลือเยอะขึ้น หนี้สาธารณะก็พุ่งตามไปอีก
อืม
ทีนี้พอเศรษฐกิจไม่แน่นอน คนก็อาจจะหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างคริปโตมากขึ้น เพื่อหวังรวยเร็ว
กลายเป็นว่าทุกอย่างมันเปราะบางไปหมดพร้อม ๆ กัน
ใช่ค่ะ มันก็อาจจะเป็นภาพนั้นได้ แต่ถ้ามองอีกมุมนะคะ คือถ้าเราจัดการดีๆ เนี่ย AI ก็อาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเศรษฐกิจได้จริง ๆ คริปโตก็อาจจะเป็นเครื่องมือกระจายความมั่งคั่งแบบใหม่หนี้ภาครัฐก็อาจจะเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า
มันอยู่ที่การจัดการ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นคือตอนนี้เรากำลังปล่อยให้มันโตไปเอง หรือเรากำลังพยายามสร้างโครงสร้างมารองรับมันอยู่
ชัดเจนมากครับ สรุปวันนี้เราได้เห็นภาพคำเตือนที่สำคัญจาก WEF นะครับ เกี่ยวกับความเสี่ยงที่มันเชื่อมโยงกันทั้งคริปโต AI แล้วก็หนี้สาธารณะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาเรื่องตัวเลข แต่มันกระทบไปถึงการจ้างงานสังคม เสถียรภาพของประเทศได้เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามใหญ่ที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันต่อว่า การพัฒนาเหล่านี้เนี่ยตกลงเรากำลังปูทางไปสู่อนาคตที่เราวางแผนไว้ดีแล้ว หรือเรากำลังปล่อยให้วิกฤตมันก่อตัวเงียบๆ โดยที่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวกันแน่
เป็นประเด็นให้ต้องติดตามกันยาวๆ จริง ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Crypto News ในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ดีเกี่ยวกับโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ